มาหารือ ต่อไป
ตามีมือ จะตีลา กาดูปู
กาดูปู ต่อไปเวลาอ่านแล้วต้องให้มั่นใจตรงนี้นะคำว่ารือเนี่ย แม่ครูสงสัยว่ามันเอาคำว่าเรื่องมาจากไหนเพราะว่าอ่านผิดสองครั้งแล้วนะ มันเป็นคำเดิม พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราอย่าเอาความจำเดิมมาใช้โดยที่มันผิด เราต้องรีบ รีบสะกดดูเลยรออือรือเนี่ยแม่ครูเขียนให้ข้างบนแล้วว่ามันเป็นอือกับอ เราหาพยัญชนะต้นกอไก่ถึงฮอนกฮูกมาใส่ตอนนี้มันเป็นรอเรือใช่ไหม เราก็รออือรือหารือไปเลย นะเพราะเห็นอ่านสองครั้งก็บอกหาเรื่องเอาหาเรื่องมาจากไหน อันนี้ยังไม่มีตัวสะกดแล้วก็ไม่เป็นสระเอือด้วยเพราะว่าแม่ครูยังไม่ใส่สระเอด้านหน้า ตอนนี้ให้หนูดูสระอือในเบื้องต้นก่อนนะคะคำที่หามาจะเป็นคำที่ติดสระอือมาเกือบทั้งหมด แล้วก็จะมี สระที่เราเรียนผ่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสระอาสระอีสระอูติดมาด้วยเป็นการทบทวนไปในตัวแต่ว่าสังเกตว่าตัวนี้น่ะยังไม่มีตัวสะกดนะจ๊ะ เป็น แม่กอกาอยู่เป็นแม่กอกาก็คือ พยัญชนะบวกกับสระเท่านั้น ยังไม่มีตัวสะกดยังไม่มีวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวามาใส่ก็คือคำธรรมดานี่แหละกออากาขออาขา มออือมือถออือถืออย่างเงี้ยดออูดู พออูผูอย่างเงี้ยชออูชูอย่างเงี้ย ก็จะมีสระอาสระอีสระอู สระอือแต่ตัวจุดใหญ่ในวันนี้คือสระอือนะคะสระอือสองขีด ถ้าสระอีกี่ขีดนะ สระอีกี่ขีดข้างบน
หนึ่ง
หนึ่งขีดสระอีจะหนึ่งขีดสระอือจะสองขีด นะคะเวลามาผสมกับ พยัญชนะต้นคือกอไก่ถึงฮอนกฮูกเราจะใส่ออ่างไปด้านหลังเป็นสระอือเราจะไม่เขียนเฉยๆเพราะมันเป็นคำอ่านแล้วมันต้องมีออ่างติดเข้าไปด้วยนะคะ ให้ไปฝึกอ่านให้คล่องเพราะว่าหัวข้อเขาบอกว่าหัดอ่านให้คล่องนะคะ อ่านกลับไปกลับมาถ้ายังมาหาเรื่องอยู่นี่ไม่ได้นะมันต้องไปหารือใช่ไหม ส่วนด้านล่างแบบฝึกตัวนี้ แม่ครูให้ระบายสีแดงในคำที่มีสระอือถูกแล้วทั้งสองคน เก่งมาก ตัวนี้ก็โอเค เติมคำลงในช่องบ้างทำไปแล้ว สระโอเราเรียนไปแล้วนะ สระโอแถมตุ๊กตูนสวยๆให้ ระบายสีตัวนี้เป็นตัวอะไรนะ
เอ
เอ เป็นภาษาอังกฤษส่วนด้านหลังเป็น
บี
ตัว B A B ให้นักเรียนได้ระบายสีสวยๆนะคะ คำสระอาสระอีเรียนมาแล้วเราทบทวนใน คำที่อ่านเมื่อกี้เนี่ยไป อันนี้เป็นสระอา เป็นสระเบื้องต้น นะคะ วันนี้ก็จะเพิ่มสระอือ สระอือที่ นักเรียนจะต้องเขียนตามคำบอกเอาสัก10คำหรือ20คำดี10หรือ20
10
เอา10คำอุ้ยขอน้อยจังเลย เอาสระอือ10คำวันนี้เตรียมสมุดขึ้นมาค่ะ ในสมุดแม่ครูตรวจถึงไหนละตรวจถึงสุดท้ายแล้วใช่ไหม ขึ้นมาเลยลูก พอเราอ่านเสร็จรู้จักสระอือ2ขีดเสร็จทีนี้เราจะมาเขียนตามคำบอก โดยใช้คำสระอือ คว่ำตัวนี้ลงห้ามลอก